สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูผัดวุ้นเส้นเกาหลีมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำไข่คนกันก่อนค่ะ เราจะใช้ไข่3ฟองนะคะ ตอกไข่ใส่กระทะแล้วเราก็คนไข่ให้ไข่พอสุกนะคะ จากนั้นนำไข่ออกจากกระทะค่ะ แล้วเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกระเทียมพอเหลืองแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงผัดค่ะ ผัดจนกระทั่งไก่เริ่มสุกทั่วแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็เติมน้ำอีกเล็กน้อยค่ะ ในวิดีโอ Rung Tips จะผสมส่วนผสมในถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็นำมาเทใส่พร้อมกัน พอน้ำปรุงรสเดือดแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นเกาหลีค่ะ วุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยก็จะมีลักษณะเส้นจะใหญ่คล้ายกับเส้นเล็กนะคะ แต่ก็จะมีความเหนียวนุ่มอร่อยเหมือนกับวุ้นเส้นของไทยเราค่ะ หาซื้อได้ในเทสโก้นะคะ ผัดเส้นกับน้ำซอสให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ไข่คนที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ผัดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ หลังจากปิดเตาแล้วนะคะ เราก็จะโรยพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผัดต่อให้เข้ากันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ เราจะรับประทานเป็นอาหารจานเดียว หรือว่าจะรับประทานคู่กับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ